โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายในทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Lord of Nazarick นะครับ วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าจะมีตัวของน้องอันเบโดเข้ามา แล้วผมก็มีเหมือนกันครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าตู้ rate ของเขาเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็น limited เนี่ยมัน limited จริงไหมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตู้สุสานนาซาริกตู้เนี้ยเราไม่สามารถดูได้นะว่าจะมีตัวละครไหนบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นตู้ที่เราจะใช้แหวนเนี่ยคืออันเบโดเนี่ยถือว่าไม่ใช่ตัวที่เป็นตัว limited นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีลงตู้นี้ด้วยตัว limited จริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวพวกชาวเทียแฟชั่นใช่ไหมชาวเทียธาตุน้ำอ่ะที่มันเป็นตัวแฟชั่นหน่อยแล้วก็จะเป็นพวกตัวแสงมืดที่เป็นตัวของเอ่อโมมอนมืดหรือว่าจะเป็นตัวอันเบโดแสงอย่างนั้นแหละนั่นแหละจะเป็นตัวที่ผมมองว่าจะเป็นตัว limited ซะมากกว่านะครับแต่ว่าตัวพวกเนี้ยที่มีอยู่ในพวกนี้มันไม่มันไม่ใช่ limited นะแต่ว่าเออทางเกมเขียนว่า limited ก็โอเค limited ก็ limited นะครับโอเคเนาะถามว่าตัวที่เล่นคู่กับอันเบโดเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะเผื่อว่าคนที่จะรีหานะครับตัวที่เล่นคู่กับอันเบโดก็คือน้องออร่าใช่ไหมอ่าตัวนี้นะครับอ่าน่าจะชื่อออร่านะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของพี่น้องกันชื่อว่ามาเล่ใช่ไหมเออตัวมาเล่มาเล่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะแต่ว่าที่ใช้เล่นคู่กันก็คือตัวออร่านะครับตัวนี้เนาะก็ใช้ตัวนี้เล่นคู่กันได้นะสำหรับคนที่จะรีหาก็คือเรา reroll หาตัวออร่าแล้วก็ใช้ใบสุ่มนะครับสุ่มหาตัวของอันเบโดก็จะเป็นการเล่นคู่กันได้นะครับทีนี้เรามาดู skill แบบคร่าวๆของตัวอันเบโดดีกว่านะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการโจมตีแล้วก็เป็นการตีกายภาพนะครับจะแปะ debuff ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นถ้าตัวของอันเบโดเนี่ยควรที่จะเน้นเป็นในทางของ cri rate cri dam ให้มันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะ cri rate ถ้าเราตี cri rate แล้ว cri rate เยอะๆเนี่ยเราตีติด cri เนี่ยความเสียหาย cri เนี่ยมันก็จะยิ่งแรงแรงจากในส่วนของ skill ของเขานะหลักๆเลยก็คือเราต้องพยายามให้เราเนี่ยตีติด cri ให้ได้เยอะที่สุดนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill นี้จะมีการ buff นะครับเห็นปะ buff มุมบนตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้สีฟ้านี้นะอันนี้จะเป็นการ buff ความเสียหาย critical นะครับอ่าก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นในส่วนของ skill สาม skill สามจะมีการ buff มุมบนตรงนี้ก็คือ buff อัตราการต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นอัตราการต่อสู้ผมว่าน่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยออกไปช่วยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยในการที่ตีฟรีนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ skill ของเขานะครับอ่ามันจะมีก่อนการโจมตีแล้วก็หลังการโจมตีนะก่อนการโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะลบล้าง buff นะครับของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังปล่อย skill เนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราการช่วยเหลือให้กับตัวเองสองรอบนะครับแล้วก็จะมีอีกนะครับผมก็คือการโจมตีสองครั้งถัดไปของพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะกระตุ้นความร่วมมือระหว่างกันอย่างแน่นอนก็เป็น meta การที่ตีตามกันอะที่ผมเคยใช้เห็นปะเออผมทำคลิปไว้อยู่นะครับที่มันผมใช้น้องออร่ากับตัวน้องกันไกลอ่ะมันจะตีตามตามกันนะนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เล่นคู่กันได้ดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็น skill อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า skill skill ที่สี่นะครับ skill นี้จะมีการ buff ความเสียหาย critical เนาะแล้วก็จะเป็นการทำ damage ที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองตีกันด่านนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นคู่กับตัวละครอื่นๆได้ดี ก็คือน้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในอีกคลิปถัดไปนะครับ ว่ามันเก่งยังไงเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆ แล้วก็เดมิเอิร์ธก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกัน เหมาะกับทีมที่แบบว่าตีติดเลือดไหลก็คือตัวของโคคิทัสแดงนะครับ อ่ะ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีการที่เขาเนี่ยแปะนะครับ debuff ให้กับศัตรูเนาะ ก็เป็น debuff ความเสียหายนั่นเองนะครับ แต่ว่ามอนล่วงไปแล้ว <laughs> เออ อ่ะ จะให้ดูการกระตุ้นการโจมตีด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องกด skill สองก่อนนะ มันจะมีการลบล้าง buff แล้วก็มีการกระตุ้นการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตีไป อ่า เห็นปะเขาจะตีตามนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ ในการที่เราแบบว่าใช้ combo ตีตามกันนะครับ เนี่ยเห็นปะเวลาเพื่อนตีเราก็ตีตามได้ด้วย ถ้าใครมีตัวออร่าแฝดอีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ มันก็จะดี เพราะว่ามันตัวนั้นมันจะออกไปโจมตีค่อนข้างบ่อย ต่อมาเป็น skill ulti นะครับ มาดูกัน ปึ่ง ulti เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะปล่อยหัวใจรัวๆใส่ศัตรูเลย ถือว่าโอเค เป็นตัวที่เล่นได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้เหมาะกับทีมที่สามารถเล่นแบบตีตามกันได้นะครับ อาจจะไม่ได้ใช่ไม่ไม่ใช่ทีมเคาน์เตอร์เนาะ ถ้าถ้าจะแพ้ทางก็คือแพ้ทางตัวเคาน์เตอร์แหละ เออ นะครับ ก็มันแล้วแต่ทีมเนาะว่าเราอยากจะจัดทีมในรูปแบบไหน ถ้าใครอยากจะเล่นในส่วนของตัวออร่าที่มันขี่กิ้งก่านั่นแหละ ก็สามารถใช้ตัวนี้มาเล่นคู่กันได้นะสำหรับตัวอันเบโดมันก็จะเป็นการตีตามตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถามว่ามันเหมาะกับ พี วี พี ไหมผมว่าไม่เหมาะกับ พี วี พี นะ มันเหมาะกับการตีบอสนะครับ ตีบอสซะมากกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill นี้ให้ดูสำหรับน้องคนนี้ ปึ่งน้องคนนี้จะเล่นคู่กับตัวมาเล่ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการตีให้บอสเนี่ยลด speed บอสนะครับ ก็แล้วแต่ทีมเนาะ เออ มันก็มีการจัดทีมที่หลากหลายนะครับ ตัวของ เอ่อเดมิเอิร์ธก็จะเป็นการที่เขาเนี่ยตีติดเลือดไหลได้ดีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นคู่กับตัวไหนนะอ่าตัวของชาวเทียมันรีหาได้นะตอนแรกอะแต่ว่าเซิร์ฟของเรารีหาไม่ได้นะครับ อ่าเราก็ยิงแบบปึ้ง อันนี้กระตุ้นการโจมตีเดี๋ยวผมจะโจมตีให้ดู ปึ๊กตีไปครับ นี่ แล้วก็เราก็จะตีตามเห็นปะมันก็ทำ damage ได้แรงนะผมว่ามันเหมาะกับการตีบอสอะเพราะว่าแต่ละตัวมันก็ตีแรงมากอะอืม นี่เราก็ตีไปครับ ulti ไปดู ปึ้ง คือตัวมันโกงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ meta ที่เพื่อนๆอาจจะชอบก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าถ้าคนชอบ พี วี พี หรือว่าชอบ พี วี อี ถ้าเป็น พี วี อี เนี่ยผมยกให้ combo พวกนี้มันเป็น combo ที่ดีนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ก็เล่นเนาะไอตัวที่มันตีตามๆกันนะนะครับ มันก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นตีบอสได้ง่ายนะครับ ก็ควรที่จะมีตัวของออร่านะครับติดทีมไว้เนาะ ถ้าใครจะรีหาก็ควรที่จะหาออร่าแล้วก็หาอันเบโดมาเล่นกันได้นะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่ดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งใน พี วี พี ขนาดนั้นนะ เพราะว่า พี วี พี อย่างที่เรารู้กันเนาะ โล่มันค่อนข้างที่จะถึกนะครับ โอ้โห แล้วมันก็ มีตัวที่สามารถแบก damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี้ไป พี วี พี ถ้าเราโดนเคาน์เตอร์เนี่ย <laughs> ยับบอกได้เลยยับอย่างเดียวครับ เพราะว่าทีมนี้มันอาจจะเป็นทีมที่บางนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นการที่เราทำ damage แบบต่อเนื่องตีตามตีตามตีตามกันเลยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ทีมที่ลง พี วี พี เก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเราต้องก็ต้องเลือกเอานะว่าเราจะเน้นไปในทางไหนเนาะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครที่รีหาในส่วนของตัวละครอันเบโดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในส่วนของโคควิทัสด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อใจว่าเราอาจจะไม่มีโคควิทัสในการเล่น เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเกลือ เออ มันรีค่อนข้างนานมากๆเลย ขนาดผมรีมาตั้งนานเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะครับเนาะโอเค แต่ว่าเซิร์ฟจีนที่ผมเล่นอยู่อะผมดวงดีไง เออ คือดวงดีมากอะตัวผมได้ทั้งเดมิเอิร์ธได้ทั้งในส่วนของ ตัวน้องคนเนี้ย เนี่ยน้องเอลตัวเนี้ย แล้วก็โอ้โหดูดิ คือมันมันดวงดีไง มันได้แต่ตัวใหม่ๆอ่ะ เออ นะก็ ก็ไปเกลือเซิร์ฟซีแล้วอ่ะเราอ่ะ <laughs> เออ ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับว่าเพื่อนๆชอบสายไหนกันมากกว่านะสำหรับสายเคาน์เตอร์หรือว่าสายตีตามกันนะครับผมเนาะ โดยเฉพาะสายเนี้ยผมมองว่าถ้าเราไปตีไปตีบอสพวกเนี้ยมันจะเก็บคะแนนได้ดีนะครับ แต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องมีตัวที่กางโล่ให้กับเราได้นะครับ เพราะว่าการที่เรามาตีบอสพวกเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ การที่เรามาตีบอสพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีตัวสร้างโล่ให้กับเราได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกไปก่อนตัวกิ้งก่า แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอให้มันกางโล่ให้กับเราก่อนสักนิดนึง เพราะว่าผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ สามารถไปย้อนดูได้นะครับ มันจะเป็นการ auto ถ้าเรามีตัวกางโล่ให้กับเราเนี่ยทีมเรามันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยมัน auto แล้วมันมันไม่ auto skill สามให้ผมเลยนะครับ ตอนแรกอะถ้ามัน auto skill สามก่อนปุ๊บ แล้วก็ใช้ skill ตามที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันก็จะดี นี่ มันจะเป็นการตีบอสไง บอสมันโหดมากนะสำหรับตรงเนี้ย คือเราต้องปั้นตัวค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ อันนี้ผมเล่นมาเวลเวลไกลกว่าด่านไง เนี่ย แล้วก็ตัวที่สำคัญเลยคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวอีกทีนึงนะน้องคนนี้ เพราะว่าดูดิ มันจะทำให้ตัวของบอสอะช้าลงเรื่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเล่นคู่กับตัวมาเล่เนี่ยมันจะดีนะครับ โอเคพอพอพอเดี๋ยวหาว่ามันรีวิวตัวจะมารีวิวตัวนี้อีกทำไม คือตัวนี้มันเก่งไงผมก็อยากจะแนะนำเนาะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ